เจ้าวันนี้ครับคุณผู้ชมครับ อากาศสดใส แสงอาทิตย์อ่อนๆ สาดส่องรำไรให้พอได้หันว่านะครับ ตางข้างหน้ามีเป้าหมายแล้วของวันนี้ วันนี้ของผมบ่เหมือนวันก่อนๆครับ ซึ่งผมเองนั่นครับเป็นคนชอบตื่นสายครับ ก็เนื่องจากที่ว่าทำงานจนดึกดื่นเนี่ยนะฮะเป็นประจำ จนบางครั้งก็สว่างคาตาก็มีนะครับ เพราะว่าช่วงเวลายามดึกของผมนั่น ผมคิดว่ามันคือช่วงเวลาที่ผมมีสมาธิที่สุดนั่นนะฮะ แต่ก็อย่างที่บอกครับ เจ้านี่จะลุกขวายเชกเช่นทุกวันก็บ่ได้แล้วครับ เพราะว่าวันนี้ท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดลำปาง นัดผมปักหมุดล่อหมุนหกโมงเช้า มุ่งหน้าสู่ผืนป่าที่มีเรื่องราวคือต้องได้เดินทาง
เอาละครับ ตอนนี้เรากำลังจะเดินทางไปไหนครับ
ไปตรงสถานีโทรคมนาคมปางป๋วยนะก็ถือว่าเป็น ยอดเขาที่สูงจุดหนึ่งตรงนี้นะครับ ก็ไปดู แนวกันไฟที่นี่นะฮะก็ไปดูเรื่องของระบบการควบคุมไฟป่าบริเวณนี้ เพราะว่า เมื่อสักเดือนที่แล้วเนี่ยเราก็ได้รับแจ้งเหตุไฟไหม้ที่นี่จากเจ้าที่ของที่เป็นทหารอยู่ข้างบนนะครับ เราเราก็เห็นภาพอยู่ตรงนี้อยู่นะก็เลยจะมาดูตรงนี้นิดนึงนะฮะแล้วก็จะมีถ้ำเทิมอยู่แถวนี้ด้วยนะถ้ำที่ครูบาอาจารย์หลวงปู่มั่นเคยมานั่งภาวนาถือโอกาสแวะดูตรงนี้ด้วย
หลายกิโลเมตรห่างจากตัวเมืองลำปาง ผมเริ่มทำใจแล้วครับ หลังจากที่หันสายตาอันมุ่งมั่นของท่านรองผู้ว่า ประกอบกับชุดเสบียงอาหารที่ทางทีมงานของจังหวัดนำติดรถมาตวย <laughs> หันแล้วนะครับ คาดว่าน่าจะวันค่ำแล้วครับวันนี้ เสียงล้อยางบดไปตามถนนลูกรัง สลับหินผา เข็มนาฬิกาล่วงมากว่าชั่วโมง ผมได้ขออนุญาตทีมงานมาปักหลักอยู่หลังท้ายกระบะครับ เพื่อที่จะเก็บภาพบรรยากาศความบุกบั่นฝ่าฟันในเส้นทางสายป่าครั้งนี้ ปางป๋วย ตำบลนาซัก อำเภอแม่เมาะ กับผืนป่าอันสลับซับซ้อน ความอุดมสมบูรณ์ของป่าไม้ที่นี่ ลึกเข้าไปกว่า สิบ กิโลเมตร เต็มไปด้วยแหล่งอาหารของสัตว์ป่าน้อยใหญ่ ท่ามกลางพฤกษ์พนาโอบล้อมเผ่าพันธุ์เอาไว้ สัตว์ป่านานาชนิดจึงอาศัยร่มเงาและแหล่งน้ำดำรงชีพ และแน่นอนว่าสถานที่แห่งนี้กว้างใหญ่ไพศาลมากพอที่เหล่าพรานป่าผู้บ่หวังดีต่อธรรมชาติจะหลุดลอดสายตาของเจ้าหน้าที่ และผ่านพ้นเข้าไปในใจกลางป่าลึกเพื่อเข้าไปทำลายทุกสิ่ง ปลายทางของผมและท่านรองในวันนี้นะครับ คือการเข้าไปทัศนายังถ้ำลับแลที่อยู่สูงขึ้นไปในป่าใหญ่ แต่ระหว่างทางของเราทุกคนเหมือนกำลังถึงณจุดหมายแล้ว ทั้งๆที่เป็นแค่การเริ่มต้น เพียงเพราะการเริ่มต้นของเรานั้น ได้สัมผัสถึงความสำเร็จบางอย่าง บนระยะทางเดินเท้าอันยากลำบากความซับซ้อนของม่อนห้วยผาดอย ที่ถูกธรรมชาติสร้างขึ้น ลบเหลี่ยมบดบังความงดงาม ซ่อนเอาไว้ภายใน ผมและท่านรองอดิศักดิ์รวมถึงทีมงาน กำลังเดินเท้าเข้าสู่ป่าใหญ่ เพื่อไปสัมผัสกับภารกิจแรกของวันนี้ครับ
ท่านรองครับ เป็นไงบ้าง ไอนำมาเลยนะ
ไม่ไม่มีอะไรหรอก ไม่เหนื่อยหรอกแต่รอพักพักพวก
อ๋อครับ
ไม่เหนื่อยหรอก
คือเราขึ้นมาก่อนเขาเยอะเลยใช่ไหม
เออ เออ นี่ขนาดเดินแค่ มันสูงชันไงสักประมาณสักสองร้อยเมตรมั้งแต่มันเป็นทางขึ้นเขาตลอดเลย
ครับ
ก็สะท้อนว่าทีมพี่น้องเหยี่ยวไฟพี่น้องป่าไม้พี่น้องอุทยานเนี่ยเขาเวลาเขาขึ้นมาดับไฟเนี่ยคุณจะเห็นภาพรอยไฟที่ไม่ไหม้เนี่ยเขาต้องขึ้นมาอย่างเงี้ยขึ้นมาดับ แล้วเป็นยังไง เห็นภาพยังว่า พี่น้องเขาขึ้นมาดับอะยากแค่ไหนนะแล้วคนจุดคิดยังไงนะคนล่าสัตว์คิดยังไงนะครับตามที่ นอกจากจะเรื่องของป่ามงป่าไม้ที่ถูกทำลายนะแต่เจ้าที่ที่ทำงานเนี่ย ก็ด้วยความยากลำบากนะครับ ผมไม่นับเรื่อง ทีมงานป่าไม้ทีมงานอุทยานที่เสียชีวิตนะฮะพี่สุชาตินะที่เสียชีวิตที่แถวขุนตาลนะแถวเวียงตาลห้างฉัตรนะ นั่นก็คือกรณีหนึ่งนะ นี่กรณีหนึ่งเราเข้ามาเผชิญว่า ดูซิว่าพี่น้องป่าไม้นะเข้ามาทำงานดับไฟยังไงแล้วก็จุดที่เขาบอกว่าล่าสัตว์เยอะ ทำห้างนั่งยิงสัตว์ดักยิงหมูป่าเป็นยังไงวันเนี้ยเราจะมาพาให้เห็นกับของจริงนะเดินก็ไม่ไม่นานครับก็แค่ชั่วโมงเดียว นะครับบนภูเขาก็คงคงคงสบายๆนะฮะดูแล้วน่าจะสบายครับชั่วโมงหนึ่งครับ
ระหว่างการเดินทางสู่ใจกลางป่า เฮาได้พบกับห้างร่างของพรานป่าที่บ่งบอกได้ถึงการบุกรุกธรรมชาติ และสุ่มยิงเข่นฆ่าสัตว์ป่าน้อยใหญ่ที่ออกมาหากินตามธรรมชาติในเขตห่วงห้าม การลักลอบเผาป่าเพื่อต้อนฝูงสัตว์คือเข้ามายังจุดสุ่มยิงร่องรอยเหล่านี้กำลังบอกเล่าเรื่องราวความป่าเถื่อนของมนุษย์ภาพสัตว์ที่วิ่งหนีเปลวไฟแล้วไปตกตายด้วยเสียงปืนที่ดังสนั่นในกลางป่าแต่กลับเงียบสงัดไร้การรับรู้จากผู้คนวันนี้เฮาทั้งหมดที่เดินทางมาณจุดนี้ได้รับรู้และสัมผัสถึงความหดหู่ผ่านร่องรอยเหล่านี้ตลอดเส้นทางเดินเท้าในป่าลึก
ลองเจอกับอะไรฮะ
ผีเสื้อป่าผีเสื้อป่าเยอะมากที่นี่แสดงว่าลำธารเนี่ยอุดมสมบูรณ์นะ จริงตรงเนี้ยน่าจะมาทำไอ้พวกเขาเรียกฝายชะลอน้ำนะ นี่ก็จะเป็นแหล่งน้ำของสัตว์ป่าเนี่ยทำไมพานถึงชอบมาหากินของเชือกนี้ก็เพราะความอุดมสมบูรณ์ของมันการที่มีผีเสื้อป่าเยอะขนาดนี้สะท้อนถึงความอุดมสมบูรณ์ของทรัพยากรป่า
การเดินทางของเฮามาถึงณจุดหนึ่งก่อนจะมุ่งหน้าต่อไปสู่ยอดเขาสูงที่มีถ้ำลับแลอันสวยงามตามคำบอกเล่าของเจ้าบ้านซ่อนเร้นอยู่แต่ระหว่างทางเฮาก็ได้พบกับรถที่คาดว่าจะเป็นพาหนะของผู้ที่ลักลอบตัดไม้ทำลายป่าจอดนิ่งอยู่ณจุดนี้ เจ้าหน้าที่จึงตรวจสอบและก็เก็บไว้เป็นหลักฐานส่วนพวกเขานั้นนะครับก็ต้องถือโอกาสนั่งพักและก็ทานมื้อเที่ยงกันตรงจุดนี้แล้วล่ะครับเพราะว่าท้องนั้นเริ่มจะเรียกร้องหาอาหารกันแล้วล่ะครับ
ลองครับพอเราเดินทางมาถึงจุดนี้แล้วรู้สึกยังไงบ้างครับ
ก็ถือว่าครบภารกิจเนาะได้พักผ่อนทานข้าวเที่ยงกับน้องๆทีมไฟป่าเขาก็ กับทีมน้องทีมแม่เมาะนะก็ได้เห็นความยากลำบากของเขาก็กินข้าวกับน้ำพริกผักลวกธรรมดา ไม่ได้กินอะไรมากมาย
ปกติก็กินกันจะเอ๊ะครับ
ครับใช่ครับ
อืม
กินไม่ดีป่ะนะเรา มาม่าใส่กระบอกต้ม เห็นนะพวกเธอกินอะไรอ่ะ
ปลายทางของภารกิจในวันนี้กำลังรอพวกเขาอยู่นะครับณยอดเขาแห่งปางป๋วยผมและท่านรองผู้ว่า รวมถึงทีมงานและผู้นำชุมชนปางป๋วยได้เดินเท้าต่อขึ้นมาเพื่อไปสัมผัสกับถ้ำลับแลที่มีเรื่องเล่าขานถึงการเดินธุดงควัตรของเกจิอาจารย์ดังพระอาจารย์มั่นโดยได้มานั่งวิปัสสนากรรมฐานณถ้ำแห่งนี้
มาดู ความสวยงามของภูมิประเทศ มาดูถ้ำไม่ว่าจะเป็น ถ้ำผาผึ้งนะฮะ ซึ่งเป็นถ้ำที่ครูบาอาจารย์สายกรรมฐานพระอาจารย์มั่น นะเคยมานั่งภาวนาอยู่ที่นี่ ก็เก็บเป็นประวัติศาสตร์ให้คนรุ่นหลังได้รู้จักครับ
หนูไก่ป่าที่มาหากินนะครับ ไอตัวนี้แหละ
เขาเรียกอะไรนะฮะ
ขุยขุยไผ่ขุยซาง
อ๋อ ถ้านี้ร่วงลงมานี่บริเวณนี้คือนกหนูไก่ป่าเหรอ
ครับ มันจะมีรอยขึ้นไป
อ๋อครับ
ที่ไก่ป่าก็บินไปกินข้างบน
มันออกขุยแล้วปลายปีนจะตายละ
ครับ
คือสิ้นอายุเขาละ
ตายหมด
อืม
ความอุดมสมบูรณ์ปกคลุมไปทั่วทั้งผืนป่าปางป๋วยขณะที่เฮาเดินขึ้นสู่ถ้ำระหว่างการเดินทางก็ยังคงสัมผัสได้ถึงเสียงนกหนูและไก่ป่าอยู่เนืองๆหลังเดินเท้าเข้าสู่ผืนป่า ราวสองกิโลเมตรในที่สุดเบื้องหน้าของเฮานั่นก็คือบันไดสองร้อยขั้นที่เจ้าบ้านช่วยกันสร้างขึ้นเพื่อให้ผู้มาเยือนมุ่งสู่ถ้ำลับแลที่มีชื่อว่า ถ้ำผาพึ่งปางป๋วย
แบงเห็นนี่ป่ะ
อันนั้นเป็นยอดอ่อน
แบงเห็นป่ะ
ครับ
อันนั้นเป็น
อ๋อ
อ่า
ยอดอ่อน
เอาให้เด็ดยอดผักหวานเองเลยเนี่ยผักหวานป่าของแท้นี่
อันนี้ต้นผักหวานเหรอครับ
ผักหวานป่าผักหวานอ่ะ
มันใหญ่ขนาดนี้เลยเหรอ
โอ้ต้องต้นใหญ่กว่านี้อีก
โอ
อันนี้มีดอกมีดอก
้ ครับ
นี่ฮะ นี่ดอกนี่ยอดอ่อน
นี่ต้นใหญ่นี่ต้นใหญ่
มีดอกออกแล้วแล้วที่เขาจะมาเก็บก็เก็บ
ดอกด้วย อันนี้เด็ดผักหวานป่าของแท้ครับ ของแท้ครับเนี่ย อันนี้ผักหวานป่าของแท้เลยครับสดๆเลยครับเนี่ยฮะ สดๆเลยนะครับเนี่ยฮะที่ต้นสดๆเลยครับ บนยอดเขาสูงที่สุดอ่า เขาเรดาร์ปางป๋วยครับ
และแล้วในที่สุดครับเฮาก็ได้เดินทางมาถึงณถ้ำผาพึ่งถ้ำลับแลที่อยู่บนยอดเขาอันสูงชันณป่าปางป๋วยอำเภอแม่เมาะเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับลำดับต่อไปครับขอเชิญคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะครับร่วมทัศนาความสวยงามและซับซ้อนภายในถ้ำไปพร้อมๆกันเลยครับ
ผู้ใหญ่ครับที่เขาหันตรงเนี้ยเนี่ยด้านล่างนี่มันมีลึกลงไปแหมก่อนครับ
ครับ ถ้ำนี่มีลึกลงไปอีกครับมีหลายหลายทอด
อืม
เคยมีคนเข้าไปแต่ว่าเขาบอกว่าอันตรายมาก
อืมมันชันหรือ
ต้องมีนำทางต้องมีเครื่องหมาย
อืม
ชันแล้วก็เป็นเหวตามข้างทางด้วย
อ๋อแล้วซับซ้อนนะ
ซับซ้อนลึก <laughs> ลึกไปยาวมากหลายกิโลอยู่ครับ
แต่มันก็เป็นช่องแคบๆลงไปเรื่อยๆใช่ไหมครับ
ครับใช่ใช่ใช่ประมาณนั้น ผมเคยเข้าไปแค่ไม่ถึงกิโลก็ เกือบหาทางออกไม่ได้
เป็นกิโลเลยครับผู้ใหญ่
<laughs> ครับ
โอ
ยาว้ยาวยาวยาว จริงๆถ้าเรื่องเล่าจริงๆมันมันทะลุออกด้านหลังของภูเขา แต่ก็ยังไม่เคยมีใครเข้าไป
ถ้าจากตรงนี้ไปทะลุหลังภูเขานี่คาดว่าจะกี่กี่กิโลเมตรครับ
โอ้น่า สองหรือสามนู่นนะครับเพราะว่ามัน มีแต่เรื่องประมาณเนาะไม่ยังไม่เคยมีประวัติใครเข้าไปทะลุ
มันจะเป็นเหมือนเหวเหมือนอะไรไปเรื่อยๆลอดไปเรื่อยๆคาดว่าน่าจะลึกลงไปแห่งตัวใดฮะ
ผมก็เคยลงไปไม่ถูกสักทีครับล่างนะ
ไม่ไม่เดี๋ยวให้บอกผู้ว่าตามแล้ว ไปแล้วไม่เป็นไร
เอาผ้าขลอง
โอเค
ขนาดมันลงง่ายนะขนาดนี้นะ ง่าย
ง่ายสุดแล้ว
มาประมาณนี้เนาะ
เพราะว่ามีไม้อยู่ตรงนี้ก็แสดงว่าเกาะไม้ลงเกาะไม้ข้างใน
ข้างใน
ใช่ครับ ตรงนี้จะมีน้ำด้วย